สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศ มานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากตะวันออกกลางก็อยู่ที่ประเทศซีเรีย ซึ่งวันนี้นะครับมีทั้งหมด 2 ข่าวที่ค่อนข้างจะเชื่อมโยงกัน โดยข่าวแรกครับเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวันที่ 27 มกราคม ว่ากองทัพซีเรียอาหรับหรือว่า SAA ได้มีการโจมตีฐานลับของกลุ่ม IS ใกล้กับทางหลวงโฮมและก็ DSO ก็อยู่ในเส้นทางของ M20 นะครับแต่อยู่ในแถวนั้น โดยแหล่งข่าวทางทหารเนี่ยได้บอกกับสำนักข่าวซีเรียอาหรับว่า ฐานลับดังกล่าวของ IS ทำหน้าที่คอยลอบโจมตีเจ้าหน้าที่ทางทหารของกองทัพของซีเรีย รวมถึงพลเรือนหลายครั้งที่ใช้เส้นทางนี้นะครับในการสัญจร โดยการโจมตีดังกล่าวครับทำให้สมาชิก IS 8 คนถูกจัดการ และพาหนะก็ถูกทำลายเช่นกัน โดยเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีข่าวออกมาตอนนั้นนะครับว่าพลเรือนแล้วก็รวมถึงทหารของซีเรียอย่างน้อย 25 คนตกเป็นเหยื่อ จากเหตุที่ IS ซุ่มโจมตีรถบัสบนถนน M20 และก็เมื่อวันที่ 24 มกราคม ก็มีการโจมตีเช่นกัน ขณะนี้นะครับถนน M20 เนี่ยกลับมาปลอดภัยอีกครั้งตามการรายงานของ SAA โดยหน่วยงานของกองทัพซีเรียและก็กองทัพรัสเซียเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับเพื่อกำจัดกลุ่ม IS ออกไปจากทางหลวงในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็มีการนำเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธนะครับเข้ามาร่วมเพื่อรักษาความปลอดภัยบนทางหลวง โดยหลายคนบอกว่า IS เนี่ยถูกกำจัดแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกกำจัดทั้งหมด ก็ยังเหลือเป็นส่วนยิบย่อยนะครับต้องเรียกว่าเป็นเศษเสี้ยวเป็นเซลล์ของ IS ที่ยังปฏิบัติการอยู่ โดยอีกข่าวหนึ่งครับก็เป็นข่าวที่ออกมาในช่วงวันที่ 27 มกราคมเช่นกัน ก็เป็นวิดีโอนะครับปรากฏทางสื่อออนไลน์ ที่เขาบอกว่าเป็นการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย เมื่อเร็วๆนี้ในฐานลับของ IS ทางภาคกลางของซีเรีย โดยเครื่องบินรบของรัสเซียนะครับมีการกำหนดเป้าหมายไปยังที่ซ่อนของ IS ระหว่างเส้นทางของโฮมและก็เดเอสซอซึ่งคาดว่ากองกำลัง IS ถูกจัดการราวๆ 20 คน นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่ากองกำลังของรัฐบาลซีเรียและก็รัสเซียเนี่ยร่วมกันปฏิบัติการนะครับเพื่อรักษาความสงบในประเทศซีเรียเองหากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ